Pioneer รุ่นใหม่ เก้า นิ้วที่เป็นกลุ่มเริ่มต้นซีรีส์ เจ็ด ที่รองรับในส่วนของ Wireless CarPlay และ Android Auto และฟีเจอร์อื่นน่าใช้ยังไงไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ นี่คือ Pioneer รุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ บางคนอาจจะตามมาจากรุ่น สิบจุดหนึ่ง แต่ว่าอันนี้คือซีรีส์ เก้า ที่เป็นตัวเริ่มฟีเจอร์คนละแบบครับ คือตัว เก้าหกห้าศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะตัวท็อปสุดของเขา แต่อันนี้คือวกลงมาข้างล่าง จอใหญ่ เก้า นิ้วราคาเริ่มต้นอ่านะครับซีรีส์ก่อนหน้านี้คือ แปดแปดห้าศูนย์ นั่นก็ว่าเริ่มต้นนะครับ คลิปนั้นคนดู สองแสน กว่าวิวต้องขอบคุณมาก ๆ ครับ แต่ตัวนี้เป็นซีรีส์ เจ็ด ก็จะเป็นสเปคลดหลั่นลงมาหน่อย และราคาก็ย่อมเยาลงกว่าเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงครับ เริ่มต้นกันเลยครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเรามีเรื่องของการใช้ wireless CarPlay และ wireless Android Auto ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่ายอดนิยมสำหรับคนใช้งานบนรถเลยครับ คือรถรุ่นใหม่ๆ ปัจจุบันต้องมีฟังก์ชันนี้แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบรถที่แบบไม่ได้มีฟังก์ชันฟีเจอร์นี้ ก็อย่าอัปเกรดการใช้งานแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ และตรงนี้จะเป็นแบบ Official นะครับ ก็คือไม่ใช่แบบการใช้แอปพลิเคชันจำลองเหมือนจอ Android ตัวนี้นะครับเรียกว่าได้ license ถูกต้องจาก Apple มาเลยก็คือเนี่ยทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto คุณมั่นใจเรื่องของฟังก์ชันการเชื่อมต่อที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบจากเขาแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันส่วนของ Wi-Fi อันนี้เอาไว้ในแง่ของการเชื่อมต่อ Wireless นะครับ ทั้ง CarPlay Android Auto ไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ข้ามไปเลยดี weblink เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนในการใช้ดู YouTube นะครับ Bluetooth อ่าในพื้นฐานจริงๆจะบอกว่า สอง อันนี้ถ้าคุณใช้แล้ว Bluetooth เรียกว่ามันใช้แน่ เพราะว่าอันนี้มัน advance มากกว่านะครับ ตัวนี้เป็นจอ เก้า นิ้วครับ อาจจะไม่เป็นตัวละเอียดเท่ากับตัวท็อป แต่ก็สามารถดูได้อย่างชัดเจนบนรถนะครับ มี EQ เชื่อมต่อรีโมทพวงมาลัยรองรับไฟล์ FLAC เชื่อมต่อจอหลัง อันนี้ Full เอช ดี คือรองรับไฟล์วิดีโอนะครับ ไม่ได้ resolution ของเขาเนี่ยเป็น เก้า นิ้วแบบ H เอ่อไม่ถึง เอช ดี ด้วยนะครับ แต่ว่าเล่นไฟล์ที่เป็น Full เอช ดี ได้ประมาณนั้นนะครับ ทางด้านหลังครับก็จะบอกเรื่องของการใช้ Apple CarPlay Auto นี้ข้ามไปก่อน WebLink อันนี้ครับก็คือการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟนเล่ให้ดูนะครับ มีระบบปรับแต่งเสียงครบ และอันนี้ครับฟีเจอร์ใหม่ครับเรียกว่าเป็นตัวแอปพลิเคชันของ Pioneer pxlink นะครับเราสามารถทำ shortcut อันนี้เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับจอตัวท็อปเลย ก็ใช้งานยังไงไปชมกันเลยครับ ตัว body นะครับตัวนี้เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับแล้วก็เป็นจอที่มองสบายตาขณะขับขี่ แต่ดีไซน์ของเขาด้านหลังนะครับจะเป็นตัวเครื่องเป็นหนึ่ง DIN นะหรือ สอง DIN ก็คือใครที่ใช้รถย้อนกลับไปหลายปี ห้า ปี หก ปี สิบ ปีเนี่ยตัวถังแบบนี้ทั้งนั้นนะครับรถเราใช้งานมากขึ้น ยาวนานได้มากขึ้น โดยแค่เปลี่ยนฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ ก็ได้ฟังก์ชันเหมือนรถใหม่ๆแล้วนะครับตัวนี้มันสามารถ adjust ได้ว่าจะให้ยื่นเข้ายุบออกขึ้นลงซ้ายขวา มันสามารถปรับให้เหมาะสมกับรถของคุณได้เพียงแต่ว่าบางอันก็อาจต้องเปลี่ยนกรอบหน้ากากและสามารถทำงานแบบ built-in ได้ซึ่ง Humming ของเรามีหลากหลายโซลูชันที่ทำงานสไตล์นี้ก็สามารถ inbox สอบถามขอข้อมูลดูได้นะครับ ฟังก์ชันอันโดดเด่นที่หลายๆคนอยากจะได้ในการอัปเกรดตัววิทยุคือ Apple CarPlay และ Android Auto ครับ เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันของรถยุคใหม่ที่มีกันทุกคันหมดแล้วนะครับ เราสามารถสร้างสิ่งนั้นขึ้นได้เช่นกัน และเป็นคุณภาพแบบเดียวกัน เขาแบบเดียวกันคือ Official ครับ ก็คือทุกทั้งหมดเนี่ยเขาต้องไปจ่าย license ให้กับแบรนด์ เพื่อคุณจะได้เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่ผ่านมาตรฐานของเขา จนได้ license มาคุณมั่นใจเรื่องการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์แบบของระบบนี้ได้ รถใหม่ๆทุกคันก็มีเช่นกัน ซึ่งแตกต่างจากจอ Android นะ เขาไม่ได้ซื้อ license เขาไม่ได้ผ่านการ approve แต่ว่าเขาใช้แอปพลิเคชันจำลอง ซึ่งจริงๆ ก็สามารถใช้งานได้ก็อันนี้แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนละกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันคือ Official เลยนะครับ เชื่อมต่ออย่างนี้สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องมาดูแผนที่นำทางโทรศัพท์ฟังเพลงตรงนี้ละ มันจะลิงก์ข้อมูลไปอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ บางคนก็ต้องติดหนีบไว้บางทีดูแผนที่หยิบมาดูลายแผนที่ก็หาย แต่แบบนี้แผนที่นำทางอยู่นะครับ จอใหญ่มองง่าย ใช้งานง่ายกดง่าย แล้วเราสามารถพิมพ์ลงพิมพ์ไลน์ในขณะที่นำทางได้อะอันนี้ผมต่อแบบไร้สายให้ดูก่อนนะครับ จริงถ้าต่อสายก็แค่ ยู เอส บี จิ้มก็จบแล้วนะครับ ไอคอนนี้โผล่ขึ้นมาปั๊บเขาให้ นี่แค่นี้ครับจบแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เช่นมีแอปฟังเพลงอย่างนี้ครับ Apple Music จอใหญ่กดง่าย ปุ่มมองสบาย แผนที่อย่าง Google นะครับ สามารถทำได้ เราสามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดและนำทางแบบนี้ เช่นผมไปนี่ ได้เลย ง่ายๆ แบบนี้ครับ แบ่งครึ่งหน้าจอได้ครับ ซ้ายขวาให้มันกลายเป็นแผนที่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเป็นเพลง สามารถเปิดแบบนี้ได้ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราใช้นำทางเนี่ยบางคนบอกว่าผมไม่อยากกดตรงหน้าจอทำได้ไหม แล้วผมก็ได้ไลน์จากเพื่อนมาอ่ะลองดูนะ เราได้ไลน์จากเพื่อนมาสักที่หนึ่ง เราเปิดในสมาร์ทโฟนของเรา เปิด Google Map ผมพิมพ์เช่นผมจะไปเมกะบางนา นี่ อ่าหรือไลน์เพื่อนมาเมกะบางนาแน่นอน เด้งมาปุ๊บผมกดปั๊บ ผมกดนำทางโป๊ะ ไปแล้ว ฉะนั้นแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องจิ้มบนนี้ครับ จิ้มบนสมาร์ทโฟนของเราก็ได้ ทำงานกัน ทีนี้ก็แค่ปิดหน้าจอแล้วก็วางขับรถดูแผนที่ที่ง่ายและสะดวกแบบนี้ครับ ในส่วนของ Android กันบ้างนะครับ ก็คือมี Android Auto ที่จะสามารถเชื่อมต่อแบบใช้สายหรือต่อสายในการเอาแอปพลิเคชันไปอยู่บนหน้าจอนะครับ อันนี้ผมไม่ต้องเปิดหน้าจอนะ ผมเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็วางได้เลย แผนที่โทรศัพท์ฟังเพลงเหมือนกันเป๊ะครับ ไอคอนสีฟ้าขาวกดเข้าไปเลยครับ แบบนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เรากดเลือกได้นะครับ นะผมเข้า Google Map หลักการเหมือนกันเลยครับ ก็คือกดจากหน้าจอหรือกดจากสมาร์ทโฟนก็ได้เช่นกันง่ายๆครับ ฟังเพลงก็เหมือนกันก็สามารถกดได้สองฝั่ง แบ่งครึ่งหน้าจอก็มีเหมือนกัน เรียกว่าใครใช้แพลตฟอร์มไหนคุณก็สามารถใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้ได้เช่นกันทั้งแบบต่อสายและไร้สายครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะผมเคยชินกับการใช้แบบนี้หนีบอยู่แล้ว มันแม่นยำต่างกันไหม อันนี้บอกเลยว่าแม่นยำต่างกันมากนะครับ โดยปกติใครที่นำทางแบบนี้บางครั้งอาจจะมีรู้สึกว่าเส้นมัน หรือตำแหน่งเราอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ จะเลี้ยวบางทีซอยใกล้ๆก็เลี้ยวผิด หรือเส้นมันเหลื่อม เพราะว่าตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยตัวชิป จี พี เอส มันทำงานในระดับหนึ่งร่วมกับตัว cellular นะครับประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แบบนี้นะครับ มันจะมีเสา จี พี เอส แบบนี้มาให้เลยนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะได้ จี พี เอส แบบ car grade คือรถยนต์ทุกคันก็มีเหมือนกันหมดครับแบบนี้แต่ถูกซ่อนอยู่ ก็คือมันจะเป็นการรับดาวเทียมที่แม่นยำมากจับหลาย ๆ ดวงทำให้เราได้ตำแหน่งที่แม่นยำแต่ว่าเราใช้ Data จากตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใช้งานควบคู่กัน ฉะนั้นการนำทางแบบนี้มันจะแม่นยำมองง่ายสบายกว่าครับ นี่คือฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่นะครับ แบบ shortcut ผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า pxlink ของ Pioneer เองครับ สังเกตไหมครับว่า shortcut ด้านข้างกับตรงนี้มันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ มันมี สาม หน้านะครับ นี่ก็มี สาม หน้าเหมือนกัน เราสามารถสร้าง shortcut ในแบบของเราผ่านจากการ adjust บนหน้าจอนี้ได้ครับผมลองปัดกลับก่อน และมันสามารถควบคุมได้ สอง ทางคือนี่เราบวก volume ขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็สามารถกด volume ลบ บวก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 กด play ตรงนี้เลย มันสามารถทำงานควบคู่กันได้ กด mute สามารถทำได้ play ใหม่ high mute มันสามารถทำได้ครับ แล้วมันก็สามารถที่จะ adjust ว่าในแง่ของฟังก์ชัน shortcut bar เนี้ยเราอยากจะได้อะไร แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ คือจริงๆที่บนนี้ อี คิว ก็ทำงานแล้วครับ นี่เป็น flat ทีนี้ถ้าเกิดผมเป็นคนชอบอยากได้ตัว อี คิว powerful นะครับ ผมก็สามารถแก้ไขจากตรงนี้ได้เลยอ่ะผมทำให้ดูนะ ผมจะลองกด edit มัน ผมจะลบในส่วนของ flat ทิ้ง ผมไม่เอาปุ๊บนะหายไปแล้วนะ flat หายไปแล้ว ผมจะบวกเข้าไป ทีนี้การบวกเข้าไปมันก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เราเลือกครับ เช่นมี source มี radio preset ก็คือ เอฟ เอ็ม ไหนกดขึ้นมาเลยครับ มี audio control อี คิว app นี่เลือกได้อะผมเนี่ยตัวอย่างนะ อันนี้ audio control ไม่มีอะไรเลือก ผมเลือก อี คิว ไปเลย อี คิว ผมจะเอา powerful ขึ้นมาแทน ปึ้ง มาแล้ว แล้วผมกดปั๊บ มาเลย ฉะนั้นเราสามารถ adjust ฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยส่วนตัวขึ้นมาบนนี้ได้ และข้อดีของมันคือเวลาเราใช้ CarPlay แบบนี้นะครับ มันเต็มมันเต็มจอใช่ไหมครับ Pioneer จะมีฟังก์ชันนี้เล็กๆ กดแล้วมันสามารถที่จะย่อตรงนี้ลงปุ๊บ แล้วเอาตัว preset เมื่อกี้ของเราที่เป็น shortcut เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้เลย ฉะนั้นเราสามารถที่จะเปิด เอฟ เอ็ม ตรงนี้ได้ด้วยนะในขณะฟังเพลง เปิด thumb drive ยู บลูทูธ ยู เอส บี หรือ preset อะไรต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยสามารถทำจากตรงนี้ได้เลยบวกลบก็สามารถกดง่ายๆจากหน้าจอครับ ฟังก์ชันชื่อ weblink ตรงเนี้ยอยู่กับ Pioneer มาหลากหลายรุ่นมาก คือการที่เราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบนี้ต่อสายเข้าไป โหลดแอปพลิเคชันชื่อ weblink คุณก็สามารถดู YouTube บนหน้าจอนี้ได้นะครับ ถึงมันอาจจะไม่เหมือนจอ Android ต้องบอกก่อนนะ มันอาจจะไม่ได้ง่ายไวเหมือนเราเล่นบนสมาร์ทโฟน แต่มันก็สามารถใช้งานได้ระดับที่โอเค ก็กดเข้า weblink แบบนี้ผมเข้า YouTube นี่ครับเราก็สามารถกดย้อนดูได้เช่นผมลองอ่ะนี่ผมลองจะไปที่เป็น music ดูอ่ะนี่ผมเล่นนี่เลยจึ้งมันก็โอเคนะเนี่ยก็เล่นเลย นะ ก็ใช้งานได้ นะครับ ถือว่าดีก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอเคเท่าไหร่ อ่าลองไปอันอื่นบ้างปึ๊บลองเป็น home ก่อน ผมลองไปฟิล์ม อ่า ลองเนี่ยมัน scroll ไม่เหมือนกับจอ Android มันเป็นข้อๆอย่างนี้ปุ๊บนะกด play ใหม่ ผมว่าก็โอเคใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ความสามารถในลักษณะคล้ายๆจอ Android ครับ คือฟังก์ชันนี้ไม่มีนะแต่ว่าคุณไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มที่เรียกว่ากล่อง CarPlay Box และมันก็สามารถทำงานได้เหมือนจอ Android เดี๋ยวผมทำดูครับมันต่อยังไงครับ นี่คือรูปแบบในการที่เราจะได้ความสามารถเหมือนจอ Android ครับ โดยการเชื่อมต่อผ่านกล่องบางคนเรียก เอ ไอ Box CarPlay Box Android Box อันนี้แล้วแต่เรียกนะครับ หลักการคือต่อสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ แล้วมันก็ใช้ผ่าน CarPlay Standard ทำงานกล่องในรูปแบบจอ Android นะครับพูดง่ายๆคือพอออกมาข้างนอกเนี่ยครับอย่างนี้นี่คือ CarPlay ปกติ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็คือส่วนที่เป็นฟังก์ชันของจอ Android ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนาทีวีออนไลน์ YouTube Netflix ก็ลงได้เลย แล้วมันก็จิ้มบนหน้าจอแบบนี้ แต่ว่าตัวกล่องพวกนี้ก็มีฟีเจอร์ความเร็วแล้วแต่เราไปเลือกใช้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้ผมลองเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันใหม่ ผมเลยบอกว่าตอนนี้ Pioneer เองอาจจะ support ไม่ทุกกล่องนะครับ แล้วก็ตัวกล่องบางกล่องก็ไม่ support Pioneer ฉะนั้นต้องลองทดสอบเป็นกล่องๆไป คงต้องรอตัวเฟิร์มแวร์อัปเดตในอนาคตเพิ่มเข้ามา อย่างเช่นเงี้ยผมลองดูเนี่ยมันก็ถ่ายได้เลยครับ ถ่ายง่ายๆ กดก็เล่น นะครับ เต็มจอปุ๊บ จบง่ายๆ ดึงลงมา มันก็คือเหมือนจอ Android ทั่วไปครับ สามารถที่กดเล่นได้เลยง่ายๆอย่างนี้ เต็มจอนะ ง่าย สะดวกง่าย ไว ฟังก์ชันใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปของหลายๆคนคือ เอฟ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ฟังเพลง อันนี้มันก็รองรับแล้วมันถือพื้นฐานมากๆครับ ก็คือตัวมันใหญ่มาก กดปุ๊บมันก็เห็นชัดทำงานไว เอฟ เอ็ม ตัวใหญ่มากใช่ไหมครับ เราจะใช้ thumb drive ก็เสียบ thumb drive เข้าไปมีแอปพลิเคชันหลากหลายอันมีบลูทูธด้วยบางคนบอกไม่อยากใช้ CarPlay ก็ใช้บลูทูธแต่ผมแนะนำนะ ถ้าคุณต่อ CarPlay ได้นะบลูทูธคุณจะลืมไปเลยครับ เพราะว่ามันจะ advance กว่านั้นมีฟังก์ชันฟีเจอร์ของสมาร์ทโฟนเรามา control บนหน้าจอได้ครับ ไอคอนเราสามารถย้ายได้ตามความต้องการนะครับ การตั้งค่านะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถรองรับภาษาไทยด้วยตัวอักษรใหญ่อ่านง่ายสบายตานะครับ แล้วก็สามารถปรับการใช้งานต่างๆได้ง่ายๆ แต่ส่วนสำคัญก็คือคนที่เลือกจอแบรนด์นะครับ ก็คือต้องการคุณภาพเสียง คุณภาพการใช้งานของตัวเครื่องยาวนาน ตัวนี้เปลี่ยนลงไปในแทนวิทยุเดิมของคุณเนี่ย คุณก็จะได้เสียงที่ไพเราะมากขึ้น และระบบปรับแต่งเสียงต้องบอกว่าต่อให้เป็นรุ่นเริ่มต้นซีรีส์ที่เป็น เก้า นิ้วเนี่ย มันก็มีมาครบนะครับเนี่ยมีทั้ง Loudness อี คิว ต่างๆ มาให้เลยนะครับ มีตัว Time alignment ด้วยนะฮะ Subwoofer มีมาให้มาแบบครบอ่ะ มีเบส มีจุดตัด มี crossover คือมันให้มาระดับที่เราสามารถใช้งานแทน ดี เอส พี ในระดับหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับ Simple แบบนี้นี่ อี คิว มาให้ สิบสาม band เหมือนกันนะครับ เรียกว่ามีมาครบอยากได้แบบไหนก็กดได้ บางคนเคยคุ้นเคยกับ preamp ยาวๆไหมนั่นแหละครับ บาร์ต่างๆ เหมือน สิบสาม band คุณสามารถกดได้เองตามใจชอบ นี่กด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  กดได้เองตามใจชอบง่ายๆครับแบบนี้ครับ และนี่คือฟีเจอร์ฟังก์ชันอันโดดเด่นของ เก้า นิ้วตัวเริ่มต้นของ Pioneer ที่เพิ่งออกมาใหม่ เจ็ด หกห้าศูนย์ บี ที คำว่าเริ่มต้นนะครับ หลายคนคงมีคำถามแล้วประมาณเท่าไหร่ คุณกำเงิน สองหมื่น คุณก็สามารถซื้อตัวนี้ได้เลยครับ ได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เป็น official คุณภาพเสียงดี การใช้งานที่ดีเยี่ยมนะครับ สามารถไป adjust ใส่กับรถของคุณได้หลากหลายสไตล์ คือตอนนี้บอกเลยว่าบางคนก็บอกว่ารถยังใช้งานได้ยาวนาน แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์มันไม่อัปเดต คุณไม่อยากซื้อรถใหม่ คุณเพิ่มแค่จอตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆได้แล้ว รวมถึงถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องสายตา จริงๆที่ร้านเรามีตัวจอ เจ็ด นิ้วจำหน่ายด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่า เจ็ด นิ้วในวันนี้มันอาจจะมองยากไปสำหรับบางท่านและที่มีปัญหาเรื่องสายตา การเลือก เก้า นิ้วแบบนี้มันก็จะง่ายกว่ามองสบายตาเต็มตา สามารถติดให้ดูเข้ารูปได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าฟีเจอร์แบบนี้ผมจะได้แพงกว่านี้หรือดีกว่านี้นะครับ Pioneer ก็มีตัวท็อปที่เพิ่งออกมาใหม่พร้อมกัน นี่คือวันแรกที่ออกมาพร้อมกันเลยครับ ก็คือตัว สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เก้าหกห้าศูนย์ บี ที เรียกว่ามาฟีเจอร์ครบกว่านี้สูงขึ้นไปครับ จอชัดกว่า จอใหญ่กว่า รองรับฟีเจอร์ฟังก์ชันที่มากกว่าคุณภาพเสียงดีกว่า รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ และฟีเจอร์อื่นๆ ที่เรียกว่ามีไฟ ambient ทุกอย่างสามารถทำให้แบบตัวท็อปคุณก็สามารถข้ามไปซื้อได้ในราคา สามหมื่น กว่าบาทเช่นกัน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณยังมีใจว่าอยากได้ เก้า นิ้วสักตัวหนึ่งไหมผมมี plan เล็กๆว่าคุณไปดูคลิป Pioneer เก้า นิ้วที่อีกตัวหนึ่งที่ออกมา ผมว่าอันเนี้ยน่าจะโดนใจคุณไม่แพ้ตัวนี้ก็สามารถติดตามไปชมได้ในช่องทางตรงนี้นะครับ แต่ที่ร้านของเรานะครับไม่ได้มีขายแค่ Pioneer นะ เรามีแบรนด์อื่นด้วย มีทั้ง Kenwood มี Alpine ครบทุกซีรีส์ เพราะเรานะครับอยากให้ลูกค้าของเราได้มีตัวเลือกให้มากเพื่อให้ตรงใจของคุณให้มากที่สุด รวมไปถึงจอ Android เราก็มี เพราะฉะนั้นเราขายทุกแบบนะครับที่เรียกว่าต้องการที่จะตอบโจทย์ความต้องการของคุณ ขอให้คุณบอกว่าคุณชอบแบบไหนฟีเจอร์แบบไหน เราจะแนะนำสิ่งที่ดีสุดที่เหมาะสำหรับคุณให้แน่นอนครับผม ร้านเราอยู่บนถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe สวัสดีครับ